วันนี้จะพามาทำสื่อเกี่ยวกับการเขียนครูต่ายขอตั้งชื่อว่าสมุดเล่มเล็กนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการเรียนการสอนดอกซ้อโมเดลก็คือ H Happy ในขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนเนื้อหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว นักเรียนจะต้องเกิดความภาคภูมิใจหรือมีความสุขจากสิ่งที่เรียน นักเรียนสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นชิ้นงานใบงาน หรือแบบประเมินที่คุณครูกำหนดให้ วันนี้พามาดูขั้นตอนการทำหนังสือเล่มเล็กจากเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา ซึ่งเป็นเนื้อหาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หลังจากที่ครูได้สอนเนื้อหาครบกระบวนการแล้วนะคะ ในขั้นตอนสุดท้าย H ก็คือ Happy นักเรียนมีความสุขจากสิ่งที่เรียนโดยถ่ายทอดออกมาเป็นชิ้นงาน ซึ่งในตัวรูปเล่มชิ้นงานครูได้ออกแบบให้ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือระบายสี และก็เขียนข้อความสรุปเนื้อหาจากความเข้าใจของตัวเอง มาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่กรีดกระดาษตามรอย แล้วก็พับตามรอยก็ได้ชิ้นงานน่ารักน่ารักสำหรับนักเรียนแล้วค่ะ